สวัสดีครับฟงวินครับ วันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะท้ายนะครับ กระบะท้ายต่อรถไถนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งทำนะครับ เพราะว่าเอาไปไว้เก็บขี้ยางนะครับ บนบน ปลูก ปลูกยางบนเขาอะครับ เพราะมันจะไม่ใช่ทางราบเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันต้องรถไถเท่านั้นถึงจะไปเก็บขี้ยางได้นะครับ ก็จะเป็นกระบะต่อท้ายนะครับ เอ่อตัวนี้ขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างเมตรหกสิบนะครับ ความยื่นออกมาความยาวหมายถึงยื่นไปด้านหลังเนี่ยเอ่อ ร้อยสามสิบนะครับ ความสูงนี่เอ่อหกสิบนะครับหกสิบนี่หมายถึงต้องเฉพาะต้องตะแกรงนะครับ ถ้าขึ้นขึ้นถึงคอข้างบนคือแปดแปดสิบเซนนะครับ ความสูงเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อ จะต่อเสียบสลักนะครับ ก็ใส่ทั้งรุ่น L รุ่น M ได้เลยครับ เพราะว่า ทำรูปแบบตรงนี้ลูกค้าก็ได้ประโยชน์ในใน ใน เอ่อเก็บสัมภาระนะครับ เอ่อไม่หมายถึงว่า เอ่อพวกวัตถุดิบอะไรต่างๆพวกพืชไร่นะครับ ก็สามารถที่จะจัดเก็บได้นะครับ ก็น่าจะได้น้ำหนักได้ถึง มันมันห้าร้อยตันเอ้ยห้าร้อยห้าร้อยกิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าเอ่อห้องระยะตรงนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับถ้าห้าร้อยกิโลนี่ถือว่าค่อนข้างได้เยอะอยู่ แล้วก็สามารถที่จะเอ่อบรรทุก นะครับบรรทุกถังพ่นยานะครับ ถังพ่นยาที่เป็นถังสี่เหลี่ยมที่ที่มันมีเอ่อกว้างคูณยาวขนาดเอ่อเขาเรียกว่า หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยนะครับ บรรทุกได้นะครับ อ่านะครับ ทีนี้ การบรรทุกตรงเนี้ยมันคือโครงสร้างเรารับน้ำหนักมาเผื่ออยู่ประมาณนะครับหนึ่งตันนะครับ เพราะว่าโครงสร้างที่ใช้เนี่ยคือเหล็กรางซีนะครับเหล็กรางซีที่ที่ว่าเอ่อขึ้นรูปแบบในการหิ้วหิ้วหิ้วกระเช้าตรงเนี้ย นะครับ ก็ใช้เหล็กรางซีเพราะว่าจะได้รับน้ำหนักได้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้ในในพิจารณาในการใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าบรรทุกหนักในการขึ้นเขาเนี่ยก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่เอ่อน่าจะลอยนะครับ ก็ถ้าน้ำหนักที่มันพอดีพอดีใกล้เคียงลงเขานี่ไม่มีปัญหาครับ ถ้าถอยหลังขึ้นอ่าก็ได้นะครับ หมายถึงว่าเก็บขี้ยงขี้ยางอะไรตามร่องเขาเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปได้ครับ อ่าน้ำหนักที่จะได้ขี้ยางออกมาในในตรงนี้คิดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลนะครับ เอ่อเพราะระดับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ห้าร้อยกิโลก็ถือได้ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ได้ประโยชน์เยอะ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปแบบที่เอ่อ ไม่ไม่ใช่กระบะดำนะครับ เป็นกระบะตายตัวนะครับ แต่ทีนี้ด้านหลังนี่จะมีฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี้เปิดได้ครับ ฝาท้ายเปิดได้จะมีบานพับให้เปิดฝาฝาท้ายนี่ลงนะครับฝาท้ายนี่ลงได้อะไรได้ แล้วก็สามารถที่จะเอ่อเวลาเอาของไปลานไปอะไรพวกเนี้ยก็เอาถอยเข้าไปแล้วก็เปิดฝาท้ายลงแล้วก็ กวาดลงได้เลยครับ โอ้ตัวนี้ มันทำได้ทั้งใส่ทั้งรุ่น M รุ่น L แหละครับ ความกว้างนี่ขึ้นอยู่กับลูกค้าสนใจว่าจะเอาความกว้างสักประมาณไหนนะครับ ในเรทตรงนี้ลูกค้าเป็นรถไถตัวเดียวกับของที่ร้านครับห้าศูนย์หนึ่งแปด ลูกค้าเขาก็สั่งเอาความกว้างของ ของกระบะนี่เมตรหกสิบนะครับมันทำได้ถึงเมตรแปดสิบนั่นแหละครับ แล้วแต่แล้วแต่ขนาดโครงสร้างแล้วแต่น้ำหนักที่ลูกค้าต้องการนะครับราคามันก็แล้วแต่แตกต่างนะครับขึ้นอยู่กับ การรับน้ำหนักของลูกค้านะครับแล้วก็รถรุ่นที่ใช้นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าหากสนใจยังไงก็นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับ